ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับในที่นี้ก็หัวข้อที่จะมาคุยในวันนี้ก็คือเราจะมาคุยให้เห็นภาพรวมของแผนแม่บทนะครับชื่อเต็มๆก็คือแผนแม่บทแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับโดยกรมน.แล้วก็กระทรวงทรัพย์นะครับแผนตัวนี้ตามชื่อก็เห็นทั่วไปก็รู้สึกดี นะครับรู้สึกว่าคงจะช่วยในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติได้แต่พอเราไปดูข้างในแล้วนะครับมันดันมีปัญหา หลายจุดนะครับเราก็มีการรีวิวกันและก่อนจะมีแผนตัวนี้เนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองก็คือคำสั่งคสช.ฉบับที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกมาก่อนเกี่ยวกับการปราบปรามการหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้นะครับเราก็ตามเคสที่เกิดขึ้นผลกระทบที่มีผลกระทบจากคำสั่งตัวนี้ทั่วประเทศนะครับทั้งภาคเหนือแล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยก็ได้อยู่หลายร้อยเคสที่เกิดหลังจากคำสั่งตัวนี้มานะครับพอเราเริ่มภาคประชาชนเริ่มถามมากขึ้นนะครับเริ่มส่งเสียงมากขึ้นนะครับถัดมาก็คสช.ก็ได้มีคำสั่งที่หกสิบหกออกมานะครับเพื่อที่จะบอกว่าการกระทำใดๆเนี่ยจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ยากไร้นะผู้มีรายได้น้อยนะ ผู้ไร้ที่ดินทำกินแต่คำพวกนี้มันกว้างครับมันกว้างมันไม่มีนิยามที่เฉพาะเจาะจงพอคำสั่งตัวนี้ออกมาพี่น้องโดนผลกระทบอีก เราไปถามหน่วยงานในพื้นที่บอกว่าบ้านหลังนี้มีรถยนต์ เป็นผู้ยากไร้ไหมเนี่ยครับในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาในการปฏิบัติในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็แผนตัวนี้ที่มาก็คือว่าจากคสช.นะครับ ทางมอบหมายทางกรมน.ร่างตัวร่างตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกับกระทรวงทรัพย์วางยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ให้หน่วยงานใช้เป้าหมายหลักๆของแผนตัวนี้ก็คือเพิ่มพื้นที่ป่าของประเทศไทยเนี่ยให้มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในภายในสิบปีคำถามหลักก็คือว่าแล้วรัฐจะเอาพื้นที่ที่ไหนล่ะครับ ที่จะมาเพิ่มให้ถ้าไม่ใช่ที่ทำกินของชาวบ้านนี่เป็นข้อข้อถกเถียงแรกที่สำคัญของเรายุทธศาสตร์ก็คือภายในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะหยุดการตัดไม้แล้วก็ทวงคืนผืนป่านะครับปีที่สองถึงจะเซตระบบแล้วก็ภายในสิบปีถึงจะให้ป่าฟื้นมาอันนี้คือสิ่งที่เขาเขียนนะครับแต่ที่มาของคนสิบเจ็ดคนที่อยู่ในแผนตัวนี้คำถามก็คือว่า คือระดับป่าไม้ในประเทศไทยทั้งผืนนะครับในพื้นที่สามร้อยยี่สิบกว่าล้านของพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยถูกคิดมาจากคนเพียงสิบเจ็ดคนเหรอครับมันก็เลยแล้วเป็นใครนะครับก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งขาดมิติหลากหลายมากอันนี้ก็เป็น ผลกระทบที่จะกระทบคนเป็นสิบล้านคนกระบวนการจัดทำแผนแน่นอนครับหลังจากคำสั่งออกมา หกสิบสี่ หกสิบหก สี่สิบห้า วันแผนตัวนี้ออกขาดกระบวนการมีส่วนร่วมแน่นอนครับภาคประชาชนไม่รู้เรื่องเลยเนื้อหาในตัวแผนที่เขียนไว้ที่ดูดีนะครับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่มีครับไม่มีใครรู้เรื่องเลยตัวนี้นะครับขัดแย้งในตัวเนื้อหาด้วยซ้ำไปนะครับให้มีการประชาสัมพันธ์ก็ไม่มีนะครับบทวิเคราะห์ตัวนี้นะครับอย่างหนึ่งในตัวแผนยอมรับว่าเกิดจากนโยบายรัฐด้วยทั้งพืชเศรษฐกิจนะครับทั้งการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันยังแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดถ้าวิเคราะห์ตามหลักการการสูญเสียพื้นที่ป่านะครับเพราะว่า เขาลืมหลายจุดเลยเนื้อหาสำคัญคือว่าแล้วป่าที่หายไปในยุคสัมปทานล่ะครับใครรับผิดชอบ หายไปเยอะมากจำนวนมหาศาลนะครับตัวนี้ก็ไม่ถูกมากำหนดเป็นยุทธศาสตร์ไม่ถูกแก้ไขอะไรเลยนะครับ แล้วก็ในตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นปัญหาว่าทำไมต้องเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมประเทศไทยต้องมีป่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ นะครับตัวนี้คิดมาตั้งแต่ปีสองแปดนะครับ ปีเกิดผมพอดีตอนนั้นประชาชนมีกี่ล้านคนตอนนี้มีกี่ล้านคนนะครับมันสอดคล้องหรือไม่นะครับกับยุคสมัยนี้เนี่ยว่าต้องมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เป็นการกีดกันเหมือนเดิมนะครับ ขีดเส้นแล้วก็ตัดคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งออกไปนะครับแล้วกรณีของสปก.ก็ไม่ถูกพูดถึงด้วยที่ดินสปก.ที่อยู่ในแผนตัวนี้นะครับการกำหนดพื้นที่วิกฤตก็มาดูอีกว่า จังหวัดที่ถูกกำหนดเป็นพื้นที่วิกฤตนะครับหมายถึงพื้นที่สีแดงในตัวแผนตัวนี้คือจังหวัดพวกนี้ครับภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางตาก แต่ในความเป็นจริงจังหวัดเหล่านี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งนั้น ทำไมถึงถูกกำหนดเป็นพื้นที่วิกฤต แล้วกรุงเทพมหานคร ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าถ้าจะเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกจังหวัดเลยไหมครับ ให้เท่าเทียมกัน ใช่เนี่ยครับก็มีสีแดงสีส้มวิกฤตลงมาสีเขียวเป็นจังหวัดปกติ นะครับลำพูนภาคเหนือมีจังหวัดเดียวที่ พื้นที่สีแดง นะครับ เป็นพื้นที่วิกฤตคำถามคือแล้วทำไมล่ะครับพี่ <laughs> คนที่รักษาป่ามาจนถึงยุคนี้เนี่ย เป็นพื้นที่สีเขียวของประเทศแต่ทำไมถูกกำหนดให้กลายเป็นพื้นที่สีแดง ทำไมครับ ครับการป่ารุกคนถูกเขียนไว้แต่ก็ไม่ถูกอะไร นะครับ เราก็คิดว่าถ้ามันใช้แนวทางอย่างนี้มันก็จะมันจะมีเรื่องของรายละเอียดให้เป็นการเปิดป่าอนุรักษ์ด้วยนะครับในอนาคตเกณฑ์การพิสูจน์สิทธิ์นะครับใช้ภาพถ่ายทางอากาศเป็นหลัก นะครับใช้มติครม.สามสิบมิถุนายนสองห้าสี่หนึ่งเป็นหลักซึ่งเป็นมติที่มีปัญหามากนะครับแต่ถูกใช้ให้เป็นเกณฑ์หลักนะครับใช้ภาพถ่ายทางอากาศสำรวจรังวัดโดยเจ้าที่ป่าไม้ไม่รังวัดพื้นที่ที่มีความลาดชันเกินสามสิบห้าองศาและไม่รังวัดพื้นที่ไร่หมุนเวียน อย่างนี้พี่น้องทางเหนือพี่น้องปากยอพี่น้องชนเผ่าที่อยู่ในบนดอยก็ตายสิเขาใช้มตินี้อย่างเดียวไม่ระวังพื้นที่ไร่หมุนเวียนซึ่งเป็นพื้นที่หลักของพี่น้องทางเหนือพี่น้องปากยอตายครับแบบนี้มติตัวนี้มีปัญหาแน่นอนแต่ดันมาถูกหยิบเป็นมติหลักนะครับ แล้วก็มีการ พูดถึงการปลูกป่าทดแทนทุกปีงบประมาณลงไปทุกปีถามว่าเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากโครงการปลูกป่าทดแทน นะครับ เนี่ยครับป่าที่บริโภคสัมปทานสปกสทค ไม่มีพูดถึงเลยครับสปกที่ถูกเปลี่ยนมือไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ขาดคุณสมบัติ ไม่มีนะครับ เนี่ยครับและที่สำคัญที่กระทบในกรณีของพี่น้องชนเผ่าพี่น้องปากยอพี่น้องกะเหรี่ยงไม่มีการใช้มติสามสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่พูดถึงการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง มติตัวนี้คุ้มครองระบบไร่หมุนเวียนนะครับ ทำไมตัวนี้ไม่ถูกพูดถึงแต่ไปใช้มติสามสิบมิยออย่างเดียวนะครับเนี่ยครับ ภาพฝั่งซ้ายที่เป็นสีส้มสีม่วงเนี่ย คือพื้นที่ที่ตั้งชุมชนของพี่น้องที่อยู่ ในป่าพี่น้องชนเผ่าต่างๆภาพฝั่งขวาคือพื้นที่ป่าสีเขียว เมื่อนำสองภาพนี้มาซ้อนทับกันนะครับ เราเห็นว่าไอ้พื้นที่ป่าสีเขียวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ตั้งของพี่น้องชนเผ่าทั้งนั้นเลย อันนี้คืออะไรครับ มันหมายถึงว่าพี่น้องชนเผ่าเนี่ยสามเขารักษาป่ามาอยู่กับป่าตรงนี้มาจนถึงยุคตอนเนี้ย แต่ตอนนี้เขากำลังจะถูกเป็นพื้นกำหนดเป็นพื้นที่วิกฤตครับคำถามก็คือเราจะทำยังไงต่อไป ครับ